คำว่าพุทธโธเนี่ยแสดงถึงการตัสสูยย้ยุยยธรรมอื่นจากนั้นนั่นในยะหนึ่งฉะนั้นการตัดสู้ที่นอกจาก<ง>นอกจากอริยสัจสี่เป็นยยยธรรมธรรมที่ควรรู้ยิ่งที่อื่นส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคำแรกสัมมาสมุโทโธเนี่ยแสดงถึงอนุภาพของปฏิเวทญาณน,นะคือญาณปัญญาที่แทงตลอด แทงตลอดโลกธาตุหรือแทงตลอดอริยสัจสี่ทั้งสิน้นคือปัญญายาณที่แทงตลอดของพระบรมศาสดานะนั่นเห็นไหมว่าอนุภาพของอนุภาพในที่นั้นคือพุทธคุณนั่นแหละอนุภาพของอนุภาพของปฏิเวทยานที่แทงตลอดทกุกแทงตลอดทุกขสมุทัยนิโรธมรรคคือแทงตลอด,ท,ท,ลอดทั้งหมดส่วนคําหลังเนี่ย คือพุทโธเนี่ยเป็นอนุภาพของเทศนายานคือปัญญาในการแสดงวธรรมนะทีนี้คําว่ายยธรรมก็คือธรรมที่พระเจ้าทุกพระองค์อะ่ะพึงรู้แจ้งนั้นมีอยู่5ประการนะหนึ่งสังขารสังขารหมายถึงอะไรหมายถึงตัวกลุ่มนามธรรม53นามธรรม53ก็คือจิตหนึ่ง แล้วก็เจตสิกธรรมอีกห้าสิบสองนั่นแหละก็แหลกสังขารแล้วก็นิพพานรูปอีกสิบแปดรวมเป็นนั่นแหละกลุ่มปณมวัตธรรมล้วนเลยนะสังขารในที่เนี้นั้นถ้าเจาะไปตัวสังขารจริงๆเนี่ยเอาตัวนิพพานรูปสิบแปดไม่เอาตัวอันนิพพานนะเพราะอันนิพพานมันเป็นเป็นรูปไม่แท้ไงเข้าใจไหมลวครับหมาพุทธร,รูปแล้วอุปาทายรูปเนี่ย ที่เป็นรูปแท้ๆมีอะไรบ้างอะธาตุดินธาตุน้ําธาตุไฟธาตุลมจกศาศาักรปูประสาทโสตประสาทเนี่ยคันธ์ประสาทชิวหาประสาทกายยประสาทนี่เลยครับนะครับแล้วก็ปูรูป,ปารมณ์สัทตารมณ์ขันอารมณ์รสกษาโลภต่ออารมณ์อะไรก็แล้วแต่กลุ่มเนี้อ่าตัวอิทธิภาวะปุริสภา,าวะรูปเป็นความเป็นเหตุเป็นความเป็นหญิงเป็นชายหัตยะชีวิตต์เนี่ยอาหาระกลุ่มเนี้ย กลุ่มนิพพันนะรูปเหล่านี้เขาเรียกส8บ่เงี้ยเขาเรียกว่าเป็นตัวกลุ่มรูปประขันเวทนาขันสัญญาขันสังขาระขัน,ขนวิญญาณขันกลุ่มอุป,ปาตากลุ่มขันห้าซึ่งเป็นปรมัตธ,ธรรมล้วนๆเนี่ยพระองค์ก็แทงตลอดแล้วก็ยังแทงตลอดวิกาละด้วยนะนั่อนยอยยธาทมคือเวลาพระเจ้าจะแสดงก็จะแสดงเนี่ยพึงรู้แจ้งทมเหล่านี้ด้วยรู้แจ้งตัว ตัวสังขารและก็วิการละก็คือกลุ่มปัววิญญัติรูปอะรูปที่เป็นเหตุในการเคลื่อนไหวทั้งกายทั้งวาจาทั้งหลายการเคลื่อนไหวทางกายเรียกกายวิญญัตเคลื่อนไหวทางวาจาเรียกวจีวิญญัตเนี่ยแล้วยังมีความเบาของรูปธรรมทั้งหลายความเบาความอ่อนและความครวนของรูปเนี่ยนี่เขาเรียกวิการละส่วนลักษณะก็คืออุป,ปัจจะญาคือการเกิดขึ้นของรูปธรรมสันตติคือการสืบต่อชรตาคือ ความแก่อันนี้จตาคือความดับเนี่ยงั้นการที่จะไปเห็นตัวอุปัจญาสันตติชาต,านนตานะิจตาในการเกิดการการเกิดขึ้นการสืบต่อการแก่และการดับของรูปทั้งหลายเหล่านี้อันนี้คือญาณปัญญาที่ไปเห็นความจริงเหล่านี้ก็สามารถเปิดเผยบอกความจริงเหล่านี้ได้ด้วยนี่เขาเรียกว่าทั้งปฏิเวทยานแทงตลอดส่วนเวลามาบอกพวกเรานั้นคือเทศนายานครับส่วนบัญญัติ นิพพานก็คือสภาวะที่ดับวัตทุกข์แล้วก็ตัวบัญญัติทั้งหมดเลยบัญญัติสมมุติที่ชาวโลกหมายรู้กันทั้งตัวอัฏฐบัญญัติทั้งสัทธ,ธบัญญัติทั้งหลายเลยนี่เป็นต้นนี่คือถ้าพระเจ้าไม่มีคําว่าพุทโธเนี่ยเทศนาญาณของพระองค์ก็จะไม่สามารถบอกบัญญัติเปิดเผยแต่งตั้งบอกปรมาถธ,ธรรมบอกบัญญัติทมให้หมู่สัตว์ทั้งหลายได้ตรัสรู้ตามได้อย่างนี้เป็นต้นนี่คือคําว่า สัมมาสัมพุโทโธกับคำว่าพุโทโธอันนี้เป็นพุทธคุณเป็นคุณของพระเจ้างั้นคุณของพระเจ้าแทงตลอดในส่วนใดส่วนนั้นก็เลยนับเป็นพระคุณของพระเจ้านี่